ประกาศชัดเจนครับ เบอร์หนึ่ง ลูกทุ่งเน็ตเบิร์ดครับผม นั่นเป็นไพ่อะไรครับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับผม สุดยอดสุดยอดครับว่าแล้วครับลูกสาว สุดยอดนะครับ อ่าดีใจน้ำครับดีใจน้ำ ลูกสาวพ่อโจนะครับ แม่นุชแม่หน่อยพ่อเอกนะครับเด้อ ก็ขอให้อีหลา ปังๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวจี มีแรงผลักดันอยู่ข้างหลังนะครับในฐานะ เอฟ ซี นะครับผม ก็โอ้ ชื่นชมครับดีใจครับ อีหลาครับ ขอให้ ทำหน้าที่ แบบนี้ต่อไปนะครับผม ขาดไว้คือ คนที่สนับสนุนนะครับเด้อครับ นั่นคือไผบ่ฮู้เป็นไปบ่ได้นะครับ บอสโจครับ สุดยอดครับลูกสาวเลยเต็มที่ครับลูกสาวครับ บ่เสียแรงนะครับ ลูกสาวกับปัง นะครับดังๆต่อไปนะครับ เอฟ ซี ก็ค่อย สนับสนุนนะครับ ก็ดีใจครับ ความสำเร็จเนาะ เบอร์หนึ่งเลยครับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ดนะครับผม จังไดกะ ซอยเคียซอยผลักดันต่อไปครับ ฐานะเฮา เอฟ ซี อีหล่านะครับ สุดยอดสุดยอดไม่มีใครต้านได้นะครับกับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ดอันดับหนึ่งนะครับผม อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับโอ้ยภูมิใจนำกับสองครอบครัวนะครับ บ่ว่าจะเป็นครอบครัวของ แม่หน่อยนะครับครอบครัวของซอนนุช อ่าพ่อโจ นะครับ ทั้งสองครอบครัวนะครับเนาะ สุดภูมิใจเลย ไอ้แค่ เอฟ ซี เนี่ยครับ เอฟ ซี ก็ยังภูมิใจครับว่าโอ้ได้มาป่านนี้เนาะ บ่เสียแรงครับที่สนับสนุนดันต่อไป ทุกอัลบั้มครับทุกเพลงที่ออกมาที่พ่อโจ สร้างสรรค์ให้อีหลาออกมาในทุกเพลงดันทุกเพลงครับ ซอยเชียร์ซอยแค่อยู่แล้ว นะครับผม ก็ขอให้ ทำหน้าที่ แบบนี้ไปนานแสนนานครับ เพราะว่า เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับผม ก็ขอให้อีหลาปังๆต่อไปเด้อ โอมอุงอิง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 เพียงครับ